สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม FIFA Mobile World ครับผมสำหรับตัวเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมมือถือฟุตบอล FIFA นะครับแต่ว่าจะพัฒนาโดย Tencent นั่นเองนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเวอร์ชันใหม่ก็ได้นะ อันนี้มันจะมีการปรับเปลี่ยน UI หลาย ๆ อย่างนะครับผมซึ่งมันจะแตกต่างจาก FIFA Mobile ที่มีบน store ไทยด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าบรรยากาศมันเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมในส่วนของการสมัครครับต้องบอกนิดนึงนะฮะว่าจะต้องมี ID ของ QQ หรือไม่ก็ WeChat เท่านั้นถึงจะสามารถเล่นได้นะครับแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยในส่วนของจีนเนี่ยมีการแบบว่ากำหนดนู่นนี่นั่นค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยการที่จะเข้ามาเล่นได้เนี่ยค่อนข้างยุ่งยากมากๆนะครับซึ่งของผมเนี่ยโชคดีหน่อยนะฮะที่สามารถเข้ามาเล่นได้อยู่เข้ามาด้านในตัวเกมแล้วเรียบร้อยนะครับก็จะสังเกตเห็นว่า UI หลาย ๆ อย่างเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปนั่นเองนะครับผมซึ่ง ใครที่ไม่สามารถเล่นได้นะครับก็เอาไว้รอตอนที่ตัวเกมมันเปิดเวอร์ชั่นของประเทศอื่น ๆ หรือไม่ก็ลง store ไทยหรือแบบเป็น global อีกทีนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาแนะนำอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นการดูบรรยากาศคร่าวๆก่อนก็แล้วกันนะครับผมอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการเล่นกันก่อนนะครับก็มาดูเมนูนี้เนาะนะครับผม เมนูตัวนี้มันจะเป็นแบบว่ามีโหมดหลาย ๆ อย่างให้เราเลือกนะครับก็ เดี๋ยวไปแข่งปกติก่อนแล้วกันนะครับผมแข่งกับบอทนะฮะ นี่ครับผมแข่งไปเรื่อยแล้วก็แบบจะได้รับรางวัลอะไรประมาณนั้นนะครับโอเคมาครับผมจัดไปนี่ฮะเวลาเข้าไปแข่งก็จะต้องเสีย Energy อะไรอย่างนี้นะครับ ผมว่าเวอร์ชั่นนี้นะครับมันจะแบบ ภาพหลาย ๆ อย่างนะครับโอเคขึ้นเยอะเลยนะครับผมเปรียบเทียบก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสนามการเคลื่อนที่ของตัวละครอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนักเตะในสนามเนี่ยผมว่าโอเคขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของผู้ชมนะครับก็ถือว่าโอเคขึ้นด้วยนะฮะอันนี้ส่วนตัวผมนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มแข่งกันเลยแล้วกันนะครับจัดไปนี่ โอเคนี่ฮะผมจะเล่นเป็นในส่วนของฝั่งทางเลสเตอร์ซิตี้นะครับ โอเคมา ปึ๊บยิงเลยแล้วกันโอ้มโอ้โหเซฟได้ นี่ฮะเราสามารถที่จะปล่อยให้แบบว่ามันเตะเองก็ได้นะครับแล้วก็มุมกล้องเนี่ยก็ปรับได้ตรงนี้เห็นไหมฮะเนี่ยปรับเอานะครับว่าเราจะปรับมุมแบบไหนยังไงนะครับผม อันนี้คือมันเล่นเองอยู่นะครับผมไม่ได้เล่นเองนะ เดี๋ยวเล่นเองบ้างดีกว่า ยิงไปเลย ตูมเรียบร้อยครับลูกนี้ เดี๋ยวเรามาดูภาพช้ากันนะครับผมนี่ฮะเห็นไหมดูผู้ชมดิเห็นป่ะ ผมว่ามันโอเคขึ้นนะ ก็ผมยังไม่ได้ลองนะครับในส่วนของ FIFA Mobile 21 นะตอนนี้นะครับนานแล้วที่ผมไม่ได้เล่นนะครับก็เลยไม่แน่ใจว่า มันจะแตกต่างจากอันนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับใครที่แบบเล่นอยู่แล้วนะลองมาดูอันนี้แล้วก็ลองเปรียบเทียบดูนะว่ามันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ มาจัดไปส่งนี่ครับไปแล้วมาครับมาครับมาครับ ตุ้ม นี่โอ้โหออกเฉยนึกว่าจะเข้า แหม โอเค นะครับ คือเล่นกับบอทก็จะค่อนข้างง่ายหน่อยนะครับผมนี่มาครับชึบชึบ สับขาหลอกหน่อยไหมปึ๊บปึ๊บนี่แล้วก็ยิงไปดิเรียบร้อยครับผม โอเคดูภาพช้าอีกหน่อยปึ๊บปึ๊บมีสับขาหลอกนิดนึงนี่ แล้วก็เลือกมุมครับสุดยอดโอเค เดี๋ยวดูบรรยากาศแบบแข่งให้มันจบๆเลยก็แล้วกันนะฮะ จะได้เห็นแบบบรรยากาศโดยรวมของตัวเกมด้วยนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยยังไงโอเคสวยครับผมไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วแล้วก็นี่ครับเปิดไปสวยมากครับผมหลุดมาขนาดนี้ ใจกว้างส่งให้เพื่อนแล้วก็ยิงไปดิเรียบร้อย <laughs> สวยงามครับผม โอเค มา ไปต่อฮะ นาทีที่65แล้วตอนนี้อ้าวส่งให้เราเฉยเลย ฟึบนี่แน่เอ้าติดขา โอเคเปิด ปึ๊บแล้วก็ยิงติด ส่งหน่อย โอเค มาครับ คือถ้าให้ผมไม่แข่งกับคนอื่นๆเนี่ยผมว่าผมสู้เขาไม่ได้หรอกนะฮะเพราะว่าเกมฟุตบอลผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับผม โอเคสวยครับ คือเก่งกับบอทนะฮะสำหรับผมนะ <laughs> ไม่ว่าจะเกมอะไรก็ตามนะครับผม โอเค มาแล้วครับเราจะเปลี่ยนนักเตะก็ได้นะครับผมกดเปลี่ยนได้เลยนะครับถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนนะฮะเนี่ยกดหยุดก็ได้นะครับตรงนี้มันจะมีให้กดหยุดอยู่นะครับ มา ลูกนี้ตูมโอ้โหแรงมากนะครับแต่ออกว่ะ แหมเนี่ยกดหยุดดูได้นะครับแต่ว่าภาษาตรงนี้ก็แปลเอานิดนึงนะว่ามันอะไรยังไงบ้างนะครับจะเปลี่ยนก็เนี่ยกดเข้ามาเปลี่ยนได้เลยนะครับในส่วนตรงนี้นะครับผม โอเค กดออกไปชึบนี่มาตอนนี้นาทีที่77แล้ว ปุ๊บโอเคสวยครับลูกนี้ มาครับ สับขาหลอกอุ๊ยนี่อ้าวโอ้โห หลอกไปไหนวะน่ะ ชึบ มาครับมาครับยิงลูกนี้เรียบร้อยสวยๆนี่ โอเค เอาละฮะ จะยิงได้อีกลูกหรือเปล่าไหนลองดูดิ นี่ครับไปแล้วไปแล้วโอเคสวยสวยครับสวยครับแล้วก็เปิดครับหลุดหลุดหลุดครับหลุดเดียวอึชอึชนี่แน่โอเคสวยงามดูภาพช้าอีกหน่อย นี่ ยาโอเคดูครับบรรยากาศไปในสนามนะ โอเคสวยงามครับผม นาทีที่85ครับตอนนี้นำไป5-0แล้ว โอเค ไม่แน่ใจว่าเสียงแบบผู้ชมเสียงเชียร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะดังมากน้อยแค่ไหนนะ แต่ว่าผมก็ปิดแบบเบามากแล้วนะครับ จริงๆก็อยากให้ได้ยินแหละ แต่เดี๋ยวกลัวเสียงมันจะดังมากน้อย เอ้ย มากเกินไปนะฮะ เนี่ยดูในสนามนี่เห็นไหม ผมว่าสนามมันดูดีกว่าเดิมเยอะเลยครับ โอเค นี่การเคลื่อนไหวของนักเตะอะไรต่างๆนะครับผม อ่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ แข่งจบครับ 5-0 นะครับผม นี่ก็คือเป็นบรรยากาศโดยรวมนะครับ ในส่วนของ gameplay นะ ของเกมนี้นั่นเองนะครับผม ใครมีความคิดเห็นยังไงก็ลองเม้นต์มาได้นะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมี ID ของ QQ หรือว่า WeChat อยู่แล้วนะครับ ก็ลอง สมัครเข้ามาเล่นได้นะครับ ได้นักเตะใหม่มาแล้วเรียบร้อย นี่ โอเค เสร็จสิ้นนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ในส่วนของบรรยากาศนะครับ โอเค เดี๋ยวกดกลับออกมาด้านหน้าแล้วกันนะครับ เนี่ย เมนูอื่นๆนะครับ ก็ลองกดเข้ามาดูนะครับ สำหรับคนที่เล่นได้นะ มันมีอะไรให้เราทำค่อนข้างเยอะนะครับผม โอเค กลับมาที่หน้าเมนูหลักนะครับ ก็ในส่วนของหน้าเมนูหลักเนี่ยนะครับ ก็อันเนี้ยที่กดเข้าไปเมื่อกี้เนาะนะครับ ไปแข่งนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็ในส่วนอันเนี้ยก็คือจะเป็นการไปแข่งกับคนอื่นๆนะครับ แข่งออนไลน์อะไรประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็เมนูอันนี้นะครับ ก็จะเป็นเมนูที่เราจะทำการแบบว่ามาปรับเปลี่ยนในส่วนของตัวนักฟุตบอลอะไรต่างๆนะครับผม มีแนะนำใหม่ด้วยนะกดเข้ามาดูซิ โอเค อ๋อ อันนี้คือสามารถอัปเกรดได้นะครับ นี่ มันจะมีสอนอยู่นะครับผม โอเค มันขึ้นมาให้เราอัปเกรดนะครับ นี่ฮะ ตรงนี้นะ กดเข้ามาอัพได้เนี่ย ที่เรามีนะ ใช้เงินนะครับผม ตรงนี้ในการอัพ นี่ครับ ก็อัพไปแล้วเรียบร้อยนะครับ คือคนที่เล่น FIFA Mobile อยู่แล้วนะครับ ก็น่าจะรู้แหละนะครับผม นะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ตัวคลิปนี้ผมไม่ได้มารีวิวเกมนะ ผมมาแบบพรีวิวให้ดูเฉยๆนะครับผม นะ อย่าเรียกว่ารีวิวเลย เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรรีวิวให้ดูมากมายนะครับ เอาบรรยากาศโดยรวมให้ดูดีกว่านะครับผม อ่ะ แล้วก็ ตรงนี้เดี๋ยวก่อนนะ รอให้มันหมุนก่อนนะครับ คือมันเป็นของ store จีนนะ บางทีมันก็จะแบบหมุนๆหน่อยนิดนึงนะครับ เพราะว่า ping มันก็อาจจะมีอยู่นะครับ เป็นส้มๆนะครับผม นี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นนักเตะของผมที่มีอยู่นะครับ ก็กดเข้ามาเนี่ย รายละเอียดเมนูตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิมเนาะ เหมือนกับ FIFA Mobile อันก่อนนะครับผม สลับสับเปลี่ยนนักเตะก็ว่าไปนะครับ ได้นะฮะ เนี่ย สลับสับเปลี่ยนเลยไป เนี่ยครับ สลับลงไปได้ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับผม หรือว่าจะแบบสลับทีเดียวก็ได้นะ ให้มันสลับเองนะครับ เอานักเตะที่ดีที่สุดลงมานะ ประมาณนี้นั่นเองนะครับผม นี่ฮะก็อันนี้จะเป็นการอัพนะครับ อัพเกรดอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม เนาะโอเคนะครับเอามาให้ดูคร่าวๆก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้นะฮะแล้วก็ ในส่วนของการปรับตั้งค่า setting นะครับกดเข้ามาตรงนี้นะแล้วก็มาอันนี้นะครับ เนี่ยมันจะมีให้เราปรับอยู่นะครับอันนี้คือเป็นการปรับแบบสูงสุดนะครับแล้วก็ FPS ก็เนี่ย60นะครับแต่ว่าที่ผมเล่นอยู่นะตอนนี้ผมจะเล่นอยู่ใน LD Player 64 บิตนะครับซึ่งก็มันจะปรับสูงสุดไปกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับผมแต่คือภาพก็ถือว่าสวยแล้วนะครับผมที่ปรับไปนะแล้วก็ในส่วนของเมนูด้านล่างตรงนี้นะครับกดเข้ามาดูก็จะเป็นแบบว่าความสำเร็จต่างๆนะครับเนี่ยเรามากดรับของรางวัลจากตรงนี้ได้นะครับ นี่ฮะ อันนี้คือแล้วเนี่ยดูดิได้อะไรมา โอเคไม่รู้คืออะไรเหมือนกันนะครับ เนี่ยมันก็จะมีของมาแจกเรานะครับผม อันไหนที่เราทำสำเร็จ นะครับ โอเคเรียบร้อยโอ้ยเพียบเลยว่ะ ของเพียบนะครับผมอ่ะอันนี้ดิ มีอะไรอีกมั่ง ชึบ โอเค โอเคเรียบร้อยนะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกิลนะครับส่วนเมนูอีกอันนึง2อันเนี้ยนะครับยังไม่เปิดนะเพราะว่าเลเวลผมเพิ่งจะเลเวล4เองนะครับส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นการแบบว่าขายของขายอะไรเงี้ยนะครับผมเนี่ย นะใครที่เติมเงินเป็นเติมเงินได้ก็ลองมาดูแล้วกันนะครับ ก็เอาเป็นว่าบรรยากาศโดยรวมของตัวเกมเนี่ยผมจะเอามาฝากไว้ประมาณนี้นะครับเอาไว้ตัวเกมมันเปิดในส่วนของ store อื่นๆไม่ก็ของไต้หวันอะไรเงี้ยนะครับเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็หวังว่าคงจะมีภาษาไทยหรือไม่ก็ภาษาอังกฤษในเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวมาอัปเดตเนาะคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปกันละกันนะครับไปแล้วฮะไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่สวัสดีทุกคนครับ